มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับผลคดีคลิปเสียงหลุดของนางสาวแพทองธารที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ เสียงส่วนใหญ่วิเคราะห์กันว่า นางสาวแพทองธารจะรอด ถ้าหากนางสาวแพทองธารรอดจริง ก็น่าจะเจอกับเงื่อนไข 3 ข้อก็คือ 1. ถ้ามีการดีลกันว่าให้รอด แลกกับการยุบสภา นั่นก็คือต้องยุบสภาทันที ก่อนที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะมีคำสั่งคดีชั้น 14 ของนายทักษิณ 2. ถ้านางสาวแพทองธารรอด พรรคร่วมรัฐบาลก็จะต่อรองกดดัน ให้เปลี่ยนตัวนายกตามที่เคยประกาศไว้ หรือกดดันเสนอเงื่อนไข ถ้าไม่ได้ก็ถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล สุดท้ายก็ต้องยุบสภา 3. ถ้านางสาวแพทองธารไปต่อพรรคร่วมรัฐบาลร่วมด้วย จับมือกัน เดินหน้าต่อไปก็จะเจอกับมวลชน ที่ออกมาต่อต้าน ตอนนี้ก็มีการประชุมเตรียมการกันแล้วหลังจากวันที่ 29 สิงหาคม ถ้านางสาวแพทองธารไปต่อเชื่อว่ามีม็อบขับไล่อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นการที่คนในพรรคเพื่อไทยแกนนำคนระดับรัฐมนตรีออกมา สร้างความมั่นใจว่านางสาวแพทองธารรอดแน่ ถ้ารอดจริงก็เจอกับวิบากกรรม 2-3 เรื่องนี้ แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่รอด ผมเชื่อว่าไม่รอด ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งอย่างแน่นอน ผมเชื่อมั่นในศาลรัฐธรรมนูญ ไม่เชื่อในเรื่องดิว ไม่เชื่อในเรื่องถุงขนม ถุงปุ๋ยหรือกระสอบข้าวสาร ไม่เชื่ออะไรทั้งสิ้น เชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยตามข้อเท็จจริงตามข้อกฎหมาย และสุดท้ายนางสาวแพทองธารก็พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปครับ